สวัสดีครับพี่น้อง FC มื้อนี้กะ นี่นะครับ หมายนาป่าเขาครับ ครับ คนหนึ่งใส่พูดครับ กับทีมงาน นักล่าหนูอมตะนครครับ แต่น้อยหุ่นครับ ถ้าหุ่น เอา มื้อแลงบ่ได้ถ่ายแล้วครับ เขามื้ออื่นเช้าทีเดียวเลยครับ ครับ ตรงหน้ามันแรงครับ เขตพนัส ติดต่ออำเภอพานทองครับผม อ่ะ มื้ออื่นเช้าจั่งค่อยไปยามนำกันนะพี่น้องเด้อ ดีตอนเช้าครับพี่น้อง อ่ะ ไปยามเบ็ด เอ้ย ไปยามด้วงกับพรานบูบูครับ โรบัสต้าครับ กินเบิดมื้อก็ได้พวกนี้ อ่ะ ไปเลยครับ โอ้ หมอกแห้งครับพวกนี้ อุ้ย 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 ใช่ใช่ปะ ไม่จะหมาย โอ้ย นิ่งครับพี่น้องเอ้ย เอาแนว เอาเหล็ก เอาเหล็กมาหน่อย นี่ ตมพี่น้อง โอ้ สิพยายามถ่ายให้เบิ่งแต่ไอ้ที่มันถืกนะครับ เพราะว่ามันหลายเกินไป มันน่าจะยาว ถ้าถ่ายตลอดเลยเป็นชั่วโมงครึ่งครับ ฮะ
พอเราขางูอยู่เลย
เฮ้
เราขางูอยู่เดียว
พูด มันเป็นไงพี่น้อง มีตัวปะ ปึ๊บปึ๊บ แม่งจะเขาครับ เอ้า อันนี้ก็โดนสิครับ โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ นี่ โอ้ หนูไหม นี่เลยปะ เอา พูดครับพี่น้องเอ้ย ปื๊ด บอกงี้เลยปะ เอาละ ใส่คนละข้าง ใส่คนละข้างเสีย ใส่คนละข้าง เอาหนู เอาถืกหนูใส่พี่ เอาเนี่ยเป่าใส่นี่ อ่ะ ไปเบิ่งกันต่อครับพี่น้อง อ่ะ อันหนึ่งครับพี่น้อง โอ้ ใส่เป็นแปลนบ่ถืกเลยครับ เป็นฮอยตีนยางๆ เลยใส่ถิ่มเลย ไปดูกันต่อครับ มาดูอันนี้ เป็นยังไง มีตัวไหม ใช่ปะ โอ้ นิ่งเลยพี่น้องเลย มันมีคราบหนึ่งอยู่นี่ มันมีคราบ คุณตื่นจนได้เข้ามากระได ผมมีคราบกระไดหนูบ่หลายแล้วครับ อุ้ย ไปกันต่อพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่งมองนี่ครับ มีตัวปะ หาตัวยากตัวนี้ไหม เดินหงายบ่ จะได้ดวง โอ้ บ่มีหนูออกมาเลยครับพี่น้องเอ้ย กะว่าหนูออกมาจากป่านี่ไหม มิดซีรีเลยครับ เอา นิ่งครับ ไป โอ้ย เข้าบ่น้อครับ หลังจากเสี่ยโบโบมาเอาไปแล้ว ตัวหนึ่งอยู่นี่ มีตัวบ่ ไม่มีเข้าเลยครับ โดนไปแล้วครับ ตัวหนึ่ง ตะบูออกไปแล้ว <laughs> ไปครับ ไปอีกจุดหนึ่ง มันสิมีตัวบ่ ปิดไฟซะบ่นี่ ล่วงไปเลยพี่น้อง ล่วงผมไปใส่ เอาแล้ว อ๋อ ใส่ข้างในดิ ปึ๊บ นิ่งครับ โอ้ย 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 คือหย่อนแต่ว่า เสือกหลุด โอ้ย อยากใส่ด่างหนังสติ๊กมันแห้งเกินไป โอ้ย หนูท้องขาวกัดอันหยะเลยพี่น้องเอ้ย มันจะมีหนูพุกให้ผมบ่ โอ้ย ผมว่าแล้วนิ่งครับ ปึ๊บ ไปต่อครับ สิถ่ายก่อนเดินเข้าหมายจักนิดหน่อยนะครับ เพราะว่ามันห่างไกลเกิน ต้องเดิน ย่างหลาย ย่างไกล โอ้ หนูบ่มาฮอดพี้บ่ พี่น้องเอ้ย บัดนี้ มันสัตว์อยู่พุ้นบ่ได้ติพี่น้องเอ้ย คือบ่มาฮอดพี้เลยวะ โอ้ หญ้าหก โอ้ย มีตัวไหม อ้าว ล้มครับ นี่ไง เจอแล้วครับ เจอแล้ว ได้ตัวแล้ว ได้ตัวแล้ว โอเคครับ ไปต่อ โอ้ สวยงามครับ ตัวนี้ไง ตัวนี้ โอ้ สูสีกับตัวแรกเลยครับ โอ้ย ยังหลาย ไว้นี่ก่อนครับ เดี๋ยวมันต้องติดต่อ นกอิหยัง ดูสิ มีตัวไหม ผมดักไปไสล่ะพี่น้อง โอ้ ให้กัดเข้าคักแท้วะ เอ้า อันนี้ก็โดนครับ ลูกหนูครับ โอ้ย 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 อ้าว ลูกหนูก็เอาครับ ได้เข้าแล้ว เอาเดี๋ยวก่อน ไปหลังคุณก่อน โอ้ย ลูกเข้าก่อนครับ พ่อแม่มันทันเข้าติ อีกหลังสุดท้ายครับ หลังนี้ก็ดีมีลุ้น สุดท้ายสำหรับจุดนี้นะครับ เพราะมันสุดท้ายทั้งหมด อีกหลายเติบอยู่ เอา มาลุ้นกันซิ ไหนด้วงผม เอาด้วงล้ม โดน โอ้โห ตัวนี้ไหม โดนด้วงใหญ่ครับพี่น้อง ดูตัวครับ ดูตัว ดูตัวมันนะ โอ้โห เอา แม่เพิ่นมาขุดกินมานี่ครับ มาพ้อด้วง สัตว์เลยเห็นตัว มันสิเหลือ เข้าหนังบ่เข้าครับ เข้าด้วงครับ เรียบร้อยครับงานนี้ เอา ไปต่อครับพี่น้อง อุ๊ย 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 ล้ม เอา เบิ่งหลังนี้ดูพี่น้อง จะเป็นยังไง อุ๊ย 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 ล้ม ล้ม โอ้ย นิ่งครับ โอ้ย ยุงหลายเถอะบ่ ไปต่อครับ ตรงนี้อีกสามหลังครับพี่น้อง มาดูกัน มาลุ้นกันดิ มีเข้าปะครับ ผมใส่น้ำร่องทางยาง ร่องสปีดตาม โอ้ เลือดหมอกนะ โอ้ มันนิ่งแต่ว่า มันน่าจะมีตัวผ่านอยู่นะ มันเข้าซ้อนขึ้นแล้ว โอ้โห กระเป๋าตังค์เปียกหมดเลย แหม เปียกหมดเลยพี่น้อง เก็บกระเป๋าตังค์ไหมครับ กระเป๋าตังค์เปียกเลย ก็ใส่อีกหนึ่ง ก็ใส่สามอันพี่น้อง เอาผลอันหนึ่ง เอา นี่เข้าวะ เอา นี่เข้า โอ้โห พี่น้อง มาจากท่าครับ ดูดิ ดูเอาสิ ดูเอาสิ คุกเข่าขอโทษเลยครับ มาหี สุดยอด โอ้ my god ครับ เอา อีกหลังหนึ่งครับพี่น้อง อุ๊ย ไม้ผมไปใส่ปะ ไปเลยครับ ไป ไปต่ออีกบ้านอีกตัวหนึ่ง อีกจุดหนึ่ง ก็เป็นตัวหนึ่ง เปียกหมดเลย ดูที่หลังนี้จะเข้าไหม โอ้โห เข้าสุกแล้วครับ น่าจะได้เกี่ยวเร็วๆ นี้ โอ้ อันนี้บ่เข้าครับพี่น้อง อ่ะ บ่เป็นหยังครับ ได้แค่นี้ก็ได้ตัวหนึ่งก็ยังดีครับ ไปกันต่อครับบัดนี้ ดูจุดนี้ครับ สองสามอันเสร็จละ ใส่เสร็จเนาะ ไปพี่น้อง เอาละ เอานี่หมู่นึง ลงหม่องครับพี่น้องเอ้ย ดับเครื่องก่อน ใส่เสร็จ โอ้ย เลยทั้งสองอันครับ เอ้า ไม่โดนครับ หน้าปากรู ไม่ มันกัดไม้ครับพี่น้อง โอ้ ด้วงผมเดียวถิ่มมั้งเนี่ย ยังมีตัวอีกที่นี่ มันกัดไม้พี่น้องเลย โอ้โห ตัวไหนมันกัดไม้วะ แสดงว่ามาซอยกันได้นี่ อ๋อ มีเหลือ มีเหลือครับ ยังมีเหลือ ยังมีเหลือจุดนี้อยู่ ไม้ผมเดียว ไปเก็บไม้ก่อน โอ้ หน้าปากรูครับตรงนี้ หลังหนึ่งอยู่นี่ หลังหนึ่งอยู่นี่ เป็นยังไง จะเข้าไหม ไม่เข้าครับ ทางหนูท้องขาวป่ะพี่น้อง เอา ไปต่อครับ อยู่นี่หลังหนึ่งครับพี่น้อง หน้าปากรูจะเข้าไหม ใช่เลย ใช่ปะ ใช่ปะ อ้าว ด้วง ด้วงหัวทิ่มพี่น้อง นู่นอยู่นู่น โอ้โห เรียบร้อย เรียบร้อยดี โอ้โห เบ้อเร่อเลย โอ้โห พี่น้องเอ้ย ปาดโธ่ ปาดโธ่ หนูไผนี่ไหม โอ้ หกไง เอาครับ ดูครับ ดูสภาพมันล้นตะกร้าแล้ว เริ่มล้นตะกร้าแล้วครับ เอาไปจุดต่อไปพี่น้อง ยังไม่หมด อันนี้ก็โดนพี่น้อง โอ้ ขี้ตมมุนอีกเนี่ย แม่งหนูน้อยครับพี่น้อง โอ้ย หนูน้อยก็เอาครับ ไม่เป็นไร มีตัว อันนี้ก็โดนพี่น้อง โอ้ ย่างไกลโพด เมื่อย บ่ได้ถ่ายพร้อมครับ อ๋อ โอ้โห สวยงาม เยี่ยมเลยครับ โอเค เดี๋ยวเนาะ มันใส่เบิด เอาไปเนาะ นี่เป็นด้วงของตะโบนะครับ เก็บไปครับเนี่ย ผมก็เลยต้องมาเก็บให้ เห็นเนาะ บัดนี้เนาะ ใส่เบิดเลยเนาะ เอา น่าจะหมดนะครับ มา ไปแล้วคนตัวพี่น้องมาเนี่ย มา ตรงนี้หลังหนึ่งครับพี่น้อง มาดูดิ เข้าปะ นี่แหละพี่น้องมาเนี่ย ไม้เลาะ ขี่มอเตอร์ไซค์จนใหญ่ เข้านี่เด้ออีหล่าเอ้ย เข้านี่เด้อลูก นิ่งครับ บ่มีตัวมาเลยพี่น้อง ทางย่างดีดีไหม ป๊าด ผมไปห้อยตีนไหม ก็เขาวะ นี่ของตาโบ อีโบโบ อีโบโบ หลายพี่น้อง ผู้หนึ่งใส่ผู้หนึ่งมายามครับ เลาะหากันปะเหนียว เนาะ เพิ่นทำหน้าที่ของสามีครับ ไปหับเมีย โดนสิครับ โอ้โห งานเข้าไหมล่ะครับ ดูนอนเปียกตมอมๆ พี่น้องเอ้ย นอนเปียกตมเลยครับ โอ้ย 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 เอายากกว่า เรียบร้อยครับ เรียบร้อยดี ยังไงล่ะทีเนี้ย ลกคนแล้วบ่ครับเที่ยงนี่ ฮะ ไปต่อครับพี่น้อง เอาละพี่น้องเอ้ย มันเนี่ย หลงหม่องครับด้วงเนี่ย ใส่แน่นอนบาดเนี่ย หาพ่อบ่เนาะ โอ้ ผมบ่ได้ใส่ไม้ข้างทางคือดิเรียบเลยเหรอ เอ้า มันคือมีมาขุดฮูอยู่พี่น้องบ่เนี่ย เอ้า มีตัวเขาบ่เนาะ แม่ง แม่งกระโดดจังซี่พี่น้อง มันมาไต่ตัวนี้ แม่งอะ ด้วงตัวนี้มันลั่นครับพี่น้อง เดี๋ยวนี้มาแก้มือครับ มาแรงซ้ำนี่เลย ผมได้ซ้ำไม้นี่ มึงครับ บ่มีฮอยติด มันลั่น ตัวนี้มันลั่น มันตั้งไก่อ่อนเกินไป โอ้ย พลาดครับ พลาด ไปต่อ นี่หลังหนึ่งครับพี่น้อง ย่างตะไกลเลยครับ ป่าเขากำลังสุกครับ ป่านี่มีหนูหลายอยู่ ถืกปีนด้วงสองหลังเลย มันก็บ่เข้าปะ มันเข้าบ่ได้ครับ น่าจะเข้าบ่ได้เพราะว่าด้วงน้อย เสียดายเด้อวะ เอ้า หลังนี้เป็นได เข้าบ่ โอ้ย ด้วงมันน้อย ผมน่าจะเอาด้วงนี้มาลงพี้ เอ้า นั่นครับ เห็นบ่ว่าบาดเนี่ย เป็นยังไงพี่น้อง เอาด้วงแง่มาลง เป็นยังไงบาดเนี่ย ด้วงแง่มาลงครับ โอ้ย มันเข้าบ่ได้พี่น้อง หนูมานี่เบิ่งพุ้นล่ะ ปื๊ด ปาดโท ปาดโท ยังไง แมวชัดๆ พี่น้อง โอ้โห บ่อยากเชื่อเลยครับ ด้วงน้อยเข้าบ่ได้ ผมต้องเอาด้วงแง่มาจัดเลย ชุดนี้ แรงผมมีลงปลานี่ จัก 15 อัน อ่ะ ไปต่อครับพี่น้อง หนึ่งครับพี่น้อง ตัวนี้สองสามหลัง ที่เขาบ่ โอ้ย คือนิ่งๆ สิพี่น้อง โอ้ย นิ่งครับ อึ๊บ โอ้ย ไปกันต่อครับ อีกสองหลังครับพี่น้อง มาลุ้นสิ มันจะเข้าไหม โอ้ จนแดดออกครับมื้อนี้ ปกติบ่เคยมาสายจักเทื่อ นิ่งครับ หลังแรก อ๋อ มาดูหลังสองต่อ หลังนี้หลังสุดท้ายครับ หลังสุดท้ายเก็บหลังค่อยไปสรุปยอดกันครับ ไหนล่ะด้วง เอา คือป่าแตกๆ จังซี่พี่น้อง ป่าแตกๆ อะ โอ้ย บ่แม่นครับ ล้ม เฮ้ย จกดากแล้วพี่น้องเอ้ย บาดนี้โดนจกดากแล้วครับ ขึ้นไต่ด้วงอยู่เด้ ก็หลุดว่ะ มันหลุดครับ มันจกดาก โอ้ย ปิดดากบ่ทีครับ เปียกห้อยเขาข้างหลังเปีย อ่ะ บ่เป็นหยังครับ ไปสรุปยอดเลยครับพี่น้อง จากด้วง 36 หลัง 37 หลัง ได้หนูแปดตัวครับ
น้องแมว น้องแมว
หลุดไปสองสามตัวครับ เพราะว่ามันจกดากก็มี อ่ะ มีน้องแมวอยู่เจ็ดตัวเลยครับ บิ๊กๆ ทั้งนั้นเลย วันนี้ก็ลูกหนู อ่ะ ประมาณครับ จากทีมงานนี่ครับ จากทีมงานอมตะ นักล่าอมตะนครครับ สามสี่ห้าคน คนหนึ่งกลับไปรับเมีย เนาะ จากนั้นครับ อีสานพรานสปอร์ต อึดเวียกทีม เบิ้มหน้าวังกับทีมงานครับ ทิวไทโซแชนแนลครับ ขอบคุณครับทุกการติดตามรับชม ขอบคุณครับ